อู้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ พี่น้อง ตัวแรกแหกหมานสำหรับเสานี่ครับ ปลาบูครับนี่ถือว่าใส่สวยเติบครับโอ้ ดีครับนี่รุ่นพองามๆเลยครับนี่นานที่ปีหนจังสิได้ใส่เบ็ดปลาบูไห่เบิงฉะนั้นแล้วคลิปนี้พี่น้องอย่าพลาดเด้อครับรุ่นไปน้ำกันกับพ่อแม่พาลุยรุ่นกันไปแบบเรียวๆเลยล่ะพี่น้องครับอันนี้สำหรับตัวแรกครับอ่ะบ่แม่นสิหมานนี่เด้อพี่น้องครับเนี่ยขนาดยามเบ็ดมาได้ประมาณ สิบหลังนี่แหละครับก็ได้ตัวหนึ่งแล้วครับเนาะเอาจัดไปเฮา ถืออีกแล้วครับนี่ แต่ว่า ปลาบู เอา <laughs> พี่น้อง บ่แม่นปลาบูครับผิดคิ้วผิดคิ้วนี่ ปลาคอครับโอ้ คุณน่ะ มันไปพันกับ งาไม้ใต้น้ำครับปลาคอ จนว่าแข็งเกเรพี่น้องครับนี่ขาวแก่แดแล้ว มีหอดเท้าครับนี่ ตัวที่สองครับ ปลาคอเท้า มีอาการมีอาการ น้องเบิ้งครับนี่ มีอาการแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากระต้าปลาไปกัน เป็นตึกตึกมืออยู่หัน โอ้ยอีกแล้วอีกแล้วโอ้ ยตัวงามอยู่ อึ๊บพี่น้องครับ ตัวที่สองสำหรับเศร้าอันเย็นยะเยือกนี่ครับปลาบูครับ ขนาดว่ากลางเดือนกุมภาพันธ์แล้ว ยังเย็นยังหนาวอยู่ครับยังมื้อเช้าเนาะ ตัวใหญ่เด้ครับนี่เบิ่งใส่เบิ่งใส่กันกับแขนพ่อแม่พะลุยครับนี่เนี่ย ถือว่าตัวใหญ่เติบครับ เฮ้ย เฮ้ยนี่แม่
ไส
ขึ้นดึงแห้งเลยพูดนะเห็นมั้ยนี่ นู่นอู้
โอ้
อู้ เห็นบ่เห็นตัวบ่
บ่ทันได้เห็นเดะ
ดึงแห้งดิเมื่อกี้นี่ ต้องเป็นปลาบูใหญ่ ปลาปลาบูใหญ่บ่โอ้ ปลา บ่แม่นปลาบูพี่น้อง ปลาคอใหญ่มาฮอดแล้วครับ ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ พูดนะ
โอ
โอ้
้
เดี๋ยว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  โอ้ โอ้ โอ้เบิ่งโตป่าพี่น้องครับ งามครับอึ๊บ ผิดคิ้วอีกแล้วพี่น้อง ปลาคอครับ มาใส่เบ็ดปลาบูถือปลาคอเอาบ่ตีเว้ยมันสิเหลือหรือเนาะครับเนาะ เหยื่อปลากระสูบเรือปลาสูตรครับนี่ยังเหลืออยู่ครับ
เอ้า อันเด้ขาวๆนี่
เอ้า มันคือเป็นดึงๆดิ โอ้ โอ้ ปลาคอ นี่เห็นปะ
เห็นขาวขาว
เออ เอา <laughs> พี่น้อง โอ้มือนี่ แนวใดน้อนี่ครับนี่ เห็นท้องขาวๆแบบนี้นึกว่าปลาคอครับปลาบูครับ แต่ว่าเป็นปลาบู เท้าครับปลาบูน้อย ตุยเหรอตัวนี้ สิมันถือตั้งแต่ตอน แต่หัวเว้นจากน้อยเหรอครับนี่ เอาอีกแล้วครับ
มีรุ่น
ปลาอย่างนี้รุ่นได้รุ่น โอ้ ปลาคอมันก็ดินแห้งปลาบูอีกแล้วปลาพี่น้องเบิ้งพุ่นนะ ปลาบูครับนี่ โอ้ มีแต่ใส่สวยๆทั้งนั้นเลยครับนี่ อึ๊บนี่โอ้มันพึ่งมันพึ่งวุ้นวุ้นพี่น้อง
คือเพิ่งออกสัก
มันพึ่งออกครับ นี่ วุ้นครับ เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
ปลาบูอีกแล้ว
โอ้น่ะเห็นโตอยู่นี่
หมานแท้มือนี้ เห็นหอดโตครับนี่ โอ้ โอ้ แม่นว่าได้แต่ปลาบูเด้ครับ ได้หอดเท่าครับเนี่ย ได้หอดเท่าไปลาบ <laughs> เท่ามันเพิ่งจะเกิดครับอยู่อ่างบ้านนาเล่าผู้ใดอยากได้เท่าอยากกินเท่าอยากลาบเท่านี่มาเอารถครับเนี่ยอยู่อ่างเก็บน้ำบ้านนาเล่าครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเฮานี่แหละครับแต่ว่าช่วงนี้มันท่านได้หนาปานใดครับรออีกจักประมาณจัก สองอู้ นี่ครับ สดๆจากอ่างเก็บน้ำครับ อึ๊บเนี่ย
อีกวะ
เป็นติ่งๆอยู่ดิทำคนเดียวเป็นลากลงไปไกลเห็นปะ มันเป็นลากลงไปไกลๆครับ บ่แน่เด้นั่น
อู้
เอาตากล้องขึ้นมา
มันยางยากเดี๋ยวไปอยู่นี่กำลังไป
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
เดี๋ยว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 
ตากล้องกระย่างยากครับมันมีตะกอนหิน ผู้ยามเบ็ดกระย่างยากครับมีตะกอนหิน นี่มาเบิ่งนี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อึ๊บนี่โตป่าบูครับนี่โอ้ สวยงามตามท้องเรื่องครับ โอ้กระตาเขาคือน้ำคือหัวว่ะ โอ้โห มันก็เป็นพึ่งพึ่งขึ้นจังซี่ <laughs> มันเป็นพึ่งพึ่งขึ้นครับ เป็นพ้องฮึพูดนะเห็นปะ เป็นพ้องตัวว่ายังไงซะ อ่ะ ยามเบ็ดปลาบู โอ้ยได้หาหกตัวแล้วเด้ อือ เงี้ยปลาสูตรเอาง้อออกคอก
เอางัวออกคอก
<laughs> หมานอยู่ อึ๊บโอ้ บ่แม่นหนักปลาดิพี่น้องหนักน้ำ กะตาหัว เดี๋ยวเอาน้ำออกจากน้อยกันครับอึ๊บ อุ้ย ตึกตึกอยู่นี่
โอ้ นั่นฟ้องขึ้นแล้ว
เนี่ย ฟองอากาศขึ้นอยู่นี่ ได้รุ่นอีกแล้วพี่น้องเขาครับ ไหนล่ะ ปลา
นั่นเด้นั่นเด้เห็นแล้วนั่น
โอ้ ปลาคอเอากระตามาแม่
โอ
โอ้้ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่นี่ ไล่แท้
ฮะ
ปลาคอปลาโดโอ้ปลาคอครับ คันชะโดบ่อยู่ดอก พุ่นน่ะ เบ็ดเบอร์สิบเก้าเด้อครับนี่เบิ้งครับนี่เสือกเบ็ดจนว่าฟุยเบิดครับมันไปบาดกับก้อนหินข้างล่างครับนี่โอ้ตัวงามอยู่พี่น้องครับนี่ตัวปลา อ่ะ อึ๊บ อ่ะ แล้วล่ะครับสำหรับการเก็บกู้เบ็ดเพียกครับตัวปลาบูพี่น้องเป็นตัวอ่อน เมื่อครับ ตัวปลาบูครับเนี่ย สดๆนี่นะครับเนี่ยบ่ตุยนะครับปลาบูมันเป็นปลาที่นิ่งๆซื่อครับผมมาพูดอ่ะนี่ครับนี่ตัวปลาบูได้ปลาบูทั้งเบิดหกตัวครับส่วนปลาคอครับนี่ นี่นี่ปลาคอครับ ได้ปลาคอทั้งเบิดสามตัวครับเนี่ยโอ้เบิ่งตัวนี้ครับพุ่นอ่ะยางไงเลยครับอึ๊บอ่าครับ มื้อนี้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ช่องพ่อแม่พาลุยขอส่งความรักขอมอบความปรารถนาดีให้กับพี่น้องที่กำลังรับชมหรือว่ารับฟังทุกๆท่านเบื้องแล้วก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งโศกโศกมันหมานมิแต่โชคแต่ใช้กันทุกๆคนกราบขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องทุกการติดตามรับชมอยู่ดีมีแห้งคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม